พิเศษ90นะพิเศษ90ก็ขอต่อเลย นะคราวที่แล้วพูดถึงรูปจะไม่มีได้ โลกอาศัยที่สุดสองอย่างโลกคือความวนเวียน หมุนวนโลก นะ มีที่สุดสองอย่าง คือมีกับไม่มี โลกคือความไม่เที่ยง ความเวียนเวียนเป็นวัฏฏะสงสาร นะ คือมีกับไม่มี ทีนี้มีอะไรมีสิ่งเราไปติดยึดผูกพันอันเป็นต้นเหตุในทุกข์นี่แหละกับไม่มีอะไรไม่มีสิ่งเราไปติดยึดผูกพันเราเรียกว่ากิเลส มีกิเลสก็ไม่มีกิเลสแค่นั้นเอง นะ คราวที่แล้วบอกว่ารู้แล้วโอ้โหเราไปติด อะไรอะ ติดแฟนเราทำไมมันนอกใจวะเราก็ทุกข์เพราะแฟนนอกใจไอ้เราดีจะตาย สวยก็สวย ใช่ไหม ไม่ยังจะ นอกใจเราไปมีคนอื่น โอ้ยทุกข์ไปหาหมอดูไปหาอะไรใครก็แก้ไม่ได้ ไปดูหมอก็ไม่ได้เรื่อง มันก็เลยทุกข์เนี่ยเป็นที่มาของ ไอ้นี่ให้ออกจากวัฏฏะนะเนี่ย เห็นไหมมันเยอะเห็นไหมมันทุกข์ไหมล่ะ <laughs> ทุกข์ เพราะจะเห็นทุกข์ได้ ก็ต้องปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่เห็นไหมกายเวทนาจิตธรรมกายและเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็มีนิวรณ์ห้าต้องไม่มีนิวรณ์ห้าไม่มีกามไม่มีพยาบาท ไม่มีกามไอ้นี่ข้อหนึ่งเราทำให้ได้ก่อนออกจากกามก่อน เธอจึงเห็นทุกขอริยสัจออกจากพยาบาทโทสะก่อน อุปทานขันธ์ห้ารูปเห็นไหมออกจากรูปที่เธอไปติดยึดผูกพันก่อน เวทนาอีกสัญญาสังขารวิญญาณอีกอายตนะหก ทวารนอกทวารในพบกันเกิดจากสุ ถ้าปฏิบัติตัวเนี้ยเธอไม่สามารถชนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพุทธเจ้าบอกว่าเล่ม18บอกว่าการปฏิบัติธรรมของเธอยังไม่จบ ถ้าเธอต้องปฏิบัติ ตาม โพชฌงค์เจ็ดขยะ เดินตามมรรคแปด รวมเป็นโลกุตระ46โอ้โหมันเยอะเหลือเกินทุกข์เหลือเกิน ไม่ไหวไม่ไหว ยิ่งเรียนยิ่งเหี่ยวใจ มีเมียดีกว่า นะก็คิดไปอย่างนั้นไป มันทุกข์ไหมล่ะ เอาง่ายๆสิ้นภพจบชาติ ภพคืออะไรภพคือติด กามคุณไอ้นิวรณ์ห้านี่แหละอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหกนี่คือภพ เธอติดสบายไม่เดินตามโพชฌงค์เจ็ดอริยสัจสี่ มันเลยไม่เห็นอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเธอต้อง ทำในธรรมไม่ถูก นะ พุทธเจ้าถึงบอกให้เห็นยากไงทุกเหตุที่เกิดทุกวิธีดับทุกข์อ่ะ เมื่อรู้แล้วทีนี้ก็บอกจะรู้รูปได้ไง ไม่ใช่รู้รูปด้วยตาบอกแล้วว่าตามังสะจักสุใครๆก็เห็น หมูหมากาไก่ก็เห็น แต่เห็นทั้งอาการลิงทิความแตกต่างอาการของจิตเราความแตกต่างของจิตเราสายกามสายโทสะมันไม่เหมือนกันนะ เนี่ย ลิงค้าความต่างๆนิมิตล่องลอยเป็นไงเวลาเธอชอบใจ มันชื่นใจใช่ไหมเวลาเธอเสียใจโอ้ยเราดูเยอะหมดกำลังใจ เนี่ย เห็นร่องรอยของอาการเป็นอย่างนั้น อุเทศรายละเอียดของมัน เรารู้ตรงนี้ ว่ามันอะไรเป็นสาย โมหะหรือเปล่าโมหะก็ทำให้มันเป็นไงว่าเราหลง ใช่ไหมล่ะ เนี่ย มันก็คือ รู้รูปเห็นรูปแบบนี้รูปจะเห็นด้วยอาการแบบนี้ รู้จักจากรู้จักทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ นะ ทีนี้เราพิจารณาต่อ พิจารณาก็พระเจ้ากำลัง วางหลักไว้นะ การพิจารณาให้ปรากฏว่ารูปนั้นไม่เที่ยง เธอคิดดูสิ เที่ยงไม่เที่ยงไอ้สิ่งที่เธอชอบอะ เอาตอนสาวๆนะมือถูกกันเนี้ย ซุซ่าซุซ่าซุซ่าแล้วนี่พอแก่แล้วถูกกันเฉยๆไอ้ตอนชอบกันใหม่ๆไปตลาดไปอะไรอันมาชอบยกเพราะเจอเลอะ เดินข้ามถนนก็จูงมือกันข้ามแหม ไอ้เด็กน้อยวิ่งไอ้หนุ่มสาวมันจูงกัน นะ แล้ว พอ เอ๊ะ เขา เรามาดูมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้แฟนกันน่ะ ไอ้ผู้ชายเห็นผู้หญิง เรามาจำไม่ได้จริงๆขออภัย เขาเปรียบเทียบกับกีฬานั่นแหละ ผู้หญิงอะตอนสาวๆก็แย่งกัน เหมือนกีฬารักบี้หรือไงอะเขาต่างคนต่างก็แย่งลูกให้ได้แล้วก็วิ่งไปจุดมุ่งหมายเพื่อให้เขารัก พอเสร็จแล้ว มันเหมือนฟุตบอลหรือไงอะเตะไป มาหาทีมกูก็เตะไปต่างคนเตะไป จำไม่ได้นะว่าเขาเปรียบเทียบกีฬาอะไรมั่ง ผ่านๆก็ก็น่าคิดดีเราจะจด เธอเหมือนกันฟังอะไรประทับใจจดไว้เงียบลืม ขอไปอันนี้นะมันจำไม่ได้ รูปนั้นไม่เที่ยงสองเป็นทุกข์ รูปเธอไปติดยึดผูกพันนะมันทุกข์ถ้าเธอเห็นถ้าเธอไม่เห็นเธอไม่ทุกข์หรอก เธอกลับเห็นเป็นสุขเห็นไหม มีสุขกับทุกข์อ่ะ ความจริงไอ้ทุกข์เนี่ยแหละมันเป็นต้นเหตุแห่งสุข เธอสุขอะไรเนี่ย สุขอะไรเนี่ยเอ้ยพูด ไอ้ความสุขนี่เราเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ความสุขนี่เธอก็จะวิ่งหาแย่งกันไง เพื่อจะหาความสุขแต่กว่าจะได้สุขกลับมาเธอมันเหนื่อย ไม่ต้องมีซะจบพระเจ้าไม่มีให้มีบาตรบิณฑบาตแล้วก็จบใช่ไหม เธอต้องเห็นมันเป็นทุกข์ เห็นไอ้สุขเห็นที่เธอไปติดยึดผูกพันมันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์รูปนั้นมันต้องเป็นเหตุแห่งทุกข์ทำให้เราเดือดร้อนร้อนใจแสหาไปมาอยู่นั่นแหละ แล้วเป็นโรค มันมีแต่เสื่อม มันเสื่อมนะ คิดดูสิจิตที่เธอชอบเนี่ยนะเธอยังชอบอยู่ มันก็ เที่ยงเธอแต่มันในสุดมันก็ไม่เที่ยงแต่ในที่สุดก็ต้องจากกันเป็นโลกเป็นดุดหัวฝีมันจะหัวฝีมันจะแตกสักวันหนึ่ง มันเหมือนลูกศรลูกศรนี่ยิงไปเนี่ย มันจะไปถูกหินถูกอะไรก็ไม่รู้ละหักไปก็มี นะเหมือนเป็นของลำบาก มันเป็นลำบากทำให้เราลำบากเพราะเราไปติดรูป นะอาพาธมันคนป่วยเป็นคนอาพาธ มันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอยู่เสมอ9เป็นของทรุดโทรม10เป็นเสนียด พิจารณาดี11เป็นอุปัทวะ12เป็นภัย ผู้หญิงเนี่ยมีภัยเฉพาะหน้าเลย เดี๋ยวถูกข่มขืนเดี๋ยวอะไรต่ออะไร13เป็นอุปสรรค อุปสรรค นะ14เป็นของหวั่นไหว หวั่นไหว ทำให้เราหวั่นไหวอ่ะ เพราะเราไปติดรูปไงไปยึดไปผูกพันกับรูปอันนั้นนะ เป็นของผุพัง นะ มันจะสลายมันผุพังสักวันหนึ่ง16ไม่ยั่งยืน17ไม่มีอะไรต้านทาน มันจะต้านทานได้ไงใจเราอยากให้มันเป็นของเราอ่ะ จะมาแย่งเหรอ สู้กันดิ18เป็นไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่พึ่ง19ซ่อนเร้น20เป็นของไม่มีที่พึ่ง21เป็นของว่าง22เป็นของเปล่าไม่มีอะไร23เป็นศูนย์ สลายไป24เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน25มีโทษ นะ26เป็นของแปรผันไปเป็นธรรมดา27ไม่มีแก่นสาร28เป็นเหตุแห่งความลำบากกายลำบากใจ29เป็นดุจเพชฌฆาต30เป็นของปราศจากความเจริญ เจริญก็เจริญจาก ไม่ต้องทุกข์31เป็นของมีอาสวะอาสวะกามาสวะภวาสวะภพทิฏฐิไปยึดทิฏฐิทิฏฐิสวะอวิชชาสวะ32ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่ง33เป็นเหยื่อแห่งมาร34มีชาติเป็นธรรมดามีการเกิดเป็นธรรมดา เพราะเธอไปติดแล้วอ่ะ อย่างน้อยเห็นก็เธอต้องไปกิจเอาให้ได้ อย่างนี้เธอไม่รู้ก็ตายไปก็ไปยึดก็เกิดมาอีก ก็ต้องติดอยู่เธอติดอะไรก็แล้วแต่ เธอยังเรียนยังไม่จบไงมันยังไม่สูญมันยังไม่ได้ผ่านเรื่องนั้นเธอก็ต้องเกิดมาทำเรื่องนั้นให้จบเพราะจิตเธอไปผูกอ่ะ ถ้าจิตเธอไม่ผูกสิ มันก็ไม่ต้องเกิดตราบใดที่เธอจะจิตเธอผูกกี่อย่างก็แล้วแต่ไอ้สิ่งที่เธอผูกไว้อ่ะ ตัณหาเป็นยางเหนียว ยางเหนียวข้ามภพข้ามชาติ นะ มีชาติเป็นธรรมดาเธอต้องเกิดแล้วมีชราเป็นธรรมดามีแก่ มีความเสื่อม มีพยาธิเป็นธรรมดาเป็นโรค ก็คือเกิดแก่ เจ็บตายนั่นแหละ มีมรณะ นะ มีโสกะปริมีความเศร้าโศกเห็นไหม โสกะตามปฏิจจสมุปบาทอะ พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ไม่ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ใช่ไหม พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ไม่ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ต้องพบความโศกปริเทวะ แล้วไม่รู้จักแล้ววนเวียนนะ ทุกข์ โทมนัสทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ นะ มีความเศร้าหมอง38 39เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตั้งอยู่ และมันตั้งอยู่ไม่ได้หาความแช่มชื่นไม่ได้41เป็นโทษ นะ42เป็นของที่ต้องสลัดออกไป เนี่ยมี42อย่าง เล่มพระไตรปิฎกเล่ม29หน้า327ของมหาจุฬานะไปดูได้เลย เรารู้แล้วเรารู้รูปแล้วรูปมีนาม5รูป28ถึงรู้รูป อาตมาถึงบอกไงถ้าเธอไม่รู้รูปเนี่ยนะ รูปนามเนี่ยนะ เหมือน อาหารสี่เนี่ยต้องรู้จักวิญญาณวิญญาณของเราเนี่ยคือต้องรู้รูป28และนามอีก5อาตมาเน้นสอนละเอียดเธอไปย้อนฟังดูเถอะ แล้วจำไม่ได้ชีวิตของเธออยู่กับรูปนามตลอด นะ แล้วเธอพิจารณาดู เธอเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานทั้งนั้นนะ แล้วเธอก็ละ นะ ไม่มีรูปด้วยการละคือบรรเทาทำให้หมดสิ้นไปให้ถึงความไม่มีอีก ให้ละความกำหนัดพอใจ ละความกำหนัดพอใจยินดี นะ สี่ก็ต้องข้ามพ้น ข้ามพ้นก็ด้วยอะไร สมาบัติ8สมาบัติ8คือวิชา8จานะ15หรือโพชฌงค์7ปฏิบัติตามอริยมรรคองค์8ก็ได้เหมือนกันแหละ ไม่ปรากฏ งาน จนไม่ปรากฏเลย ก้าวล่วงสิ้นอาสวะใช่ไหมล่วงพ้น เมื่อรูปไม่มีผัสสะก็ไม่มี ไม่มีรูปเราไปติดยึดผูกพันแต่รูปยังอยู่ไหมรูปยังอยู่ สมมติเรารักผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เรารักผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เราชอบบุหรี่ชอบยาบ้าอยู่เนี่ย ชอบเล่นไพ่ชอบกินเหล้าอยู่เนี่ยเหล้าก็ยังมีของมันอยู่ แต่เราพ้นมันแล้ว อาการที่จิตเจตสิกของเรา ไออาการลิงคะนิมิตอุเทศของเราที่ไปติดยึดผูกพันกับมัน มันไม่มีแล้วมันล่วงพ้นแล้ว แม้นอาสวะแม้นอนุสัย ไม่มี เมื่อไม่มีรูปติดยึดผูกพันแต่รูปทางมังสาจักษุยังมี ผู้หญิงก็ยังอยู่ผู้หญิงสวยก็ยังอยู่ผู้ชายหล่อก็ยังอยู่ แต่ไม่มีที่เราไป ติดยึดผูกพันกับมันไง รูปก็ไม่มี รูปก็หายไปเมื่อมีรูปผัสสะก็ไม่มีเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาก็ไม่มี เวทนามันเกิดจากไหน ชอบไม่ชอบมันเกิดจากตัณหาตัณหาก็ไม่มีตัณหาก็ไม่มี เธอก็จบ นะคิดง่ายๆ บอกแล้วว่าไอ้ง่ายที่สุดไม่มีหรอกเขาบอกฟังแล้วเขาปล่อยวางไอ้ปล่อยวางนี่คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ปล่อยวางง่ายๆไม่ใช่มาถือปากกาเอาวางนะสิเอาวาง มันไม่ใช่ ดินน้ำลมไฟที่จะวาง มันเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพานของเธออะวาง ง่ายไหมล่ะ มันไม่ใช่พูดกันแหมจะรู้ทุกข์ก็ยังไม่ง่ายเลยเห็นไหม ฟังอาตมาดูสติปัฏฐานสี่แต่ดูเหอะโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปด ก็ไม่พ้นสติปัฏฐานสี่ นะ สมาธิ โพชฌงค์7ใช่ไหม ข้อ6คือ สติสัมโพชฌงค์ ก็คือจะมีสมาธิได้ สมาธิสัมโพชฌงค์ ใช่ไหม จะมีได้ก็ต่อเมื่อ มีฌานสี่เป็นสมาธิตั้งมั่น ไอ้สมาธิก็สำคัญ สัมโพชฌงค์องค์การตรัสรู้ไงในโพชฌงค์7เรา มีฌานสี่เป็นสมาธิเป็นฐานไงเขาที่เรียก สมาธิ สัมโพชฌงค์ สมาธิที่สัมมา จึงจะเข้าหาสมาธิที่ จึงจะเข้าหาองค์ตรัสรู้ได้แต่สมาธิคนเราก็เข้าใจกัน ไม่ถูก นะไปนั่งหลับตาบ้าง เธอตั้งใจฟังดีๆนะ ทีนี้จะพูดถึง สมาธิที่ถูกต้อง สมาธิถูกต้องมันมีหลากหลาย ไม่ใช่มีแค่สมาธิที่อันเป็นสาสวะกับอนาสวะ สมาธิฐิ มีสมาธิฐิอาตมาเอาพระไตรปิฎกแล้วกันข้อหนึ่ง เอาเล่ม22ข้อ113หน้า191สัมมาสมาธิสูตร ผู้ไม่อาจบรรลุสัมมาสมาธิได้ ถ้าไม่ประกอบด้วยองค์ห้าคือ 1. ไม่อดทนต่อรูปไม่อดทนต่อรสไม่อดทนต่อกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่สามารถที่จะได้สัมมาสมาธิ เธอไปนั่งหลับตาเธอยังติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ยังกินอาหารอร่อยอยู่รสอร่อยอยู่ รูปสวยๆอยู่ กลิ่นหอมๆเสียงเพราะๆสัมผัสที่อ่อนนุ่มอยู่เธอไม่ได้สัมมาสมาธิเอาสูตรนี้เขาว่างั้นนะ เอาต่อไปสมาธิสูตรเล่ม22ข้อ27หน้า35ให้มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน มีสติเจริญอัปปมาสมาธิ สมาธิของพรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้มีพรหมวิหารเสีย นะ หรือสมาธิที่ปราศจากกิเลส จะเกิดญาณห้าเธอจะมีญาณถ้าเธอ มีสัมมาสมาธิได้เธอต้องมีญาณห้าถามใจตัวเองหนึ่ง ญาณเกิดขึ้น เพราะ ตนว่าสมาธินั้นเป็นสุขในปัจจุบัน และเป็นสุขมีวิบากต่อไป คือเธอจะสุขในปัจจุบันและสุขในอนาคตว่างั้นเถอะแล้วมันจริงไหม อาตมานี่ไปนั่งสมาธิหลับตาเนี่ย วัดที่ ดังอ่ะ นะ นั่งหลับตา ภาวนายุบหนอพองหนอก้าวหนอย่างหนอเนี่ย พระพูดไม่ถูกหูยังทุกข์เอา ข้าวจ้วง เพราะอะไรเพราะอาตมาปฏิบัติผิดอปันนกสัมสามให้สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ไม่ให้ไปติดยึดผูกพันอาตมาก็ มาว่ากูเว้ย เห็นตัวเองเราสำคัญเนี่ยมันเป็นมณอัตตา แต่มันเพราะเราปฏิบัติผิดเอาระดับตา อินทรียภาวนาสูตร พระเจ้าถามอุตตรมานพว่าอาจารย์เธอสอนว่าจะเจริญอินทรีย์อย่างไร อุตตระก็บอกว่า ศรียพามอาจารย์ของผมสอนว่า ไม่ต้องดูทางตาไม่ต้องดูทางหู นะไม่ต้องฟังทางหูไม่ต้องรับรู้ เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายไม่ต้องเอาแต่ใจอย่างเดียวไม่ต้องมี พระเจ้าบอกอ้าวแสดงว่าอาจารย์ของเธอสอนให้เป็นคนหูหนวกตาบอดสิ เพราะหูไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ ตาบอดก็ไม่เห็นอะไร เนี่ย อุตตรมานพก็ นั่งหน้าคอตกซบเซา ไม่รู้จะเถียงยังไงนะ ญาณเกิดขึ้นเฉพาะตนว่าสมาธิเนี่ยมีสุขในปัจจุบัน คือมันไม่มีทุกข์นะ แล้วก็จะมีสุขในอนาคต สุขจากการได้ฌานไงจะหน้า15จะ1 2 3 4ฌานหนึ่งก็ย่อยๆสักครั้งก็ได้ พิจารณาไม่มีนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าญาณโลกผ่านได้ เราก็เกิด ปราโมทย์เกิดปิติ กายและใจเราสงบกายและใจสงบเราก็เสวยความสุขเมื่อเสวยความสุขจิตเราก็ตั้งมั่นบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติสุขเกิดแต่วิเวกกายเวกจิตเวกอุปธิเราไม่ติดยึดผูกพันและวิเวก นะ ฌานสองไม่มีวิตกวิจารมีปิติสุขเกิดแต่สมาธิจิตตั้งมั่นฌานสองฌานสามมีสติสัมปชัญญะเริ่มมีอุเบกขาสวยสุขด้วยนามกาย ฌานสี่ บอกว่าไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไงเพราะดับสุขดับทุกข์ดับโทมนัสโสมนัสก่อนได้ อุเบกขา เนี่ยอันเนี้ย นะ สวยสุขมีฌานเพ่งเผาไอ้สิ่งที่ต้องเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ก็มีความสุขพิสูจน์ดูดิ ข้อสอง มีญาณคือญาณรู้อย่างรู้ว่าสมาธินี้เป็นอริยะปราศจากอามิตร คือไม่ติดในกาม ไม่ติดในวัฏสงสารไม่ติดยึดผูกพัน ไอ้สิ่งที่เราไปติดยึดผูกพันเพราะว่ามีอามิตรเพราะเราชอบเราได้ของชอบนี่เป็นอามิตร นะ ข้อสาม มีญาณเกิดเฉพาะ ตัวเราอะสมาธินี้คนเลวเสพไม่ได้ คนเลวไม่มีทางได้สมาธิชนิดนี้ คนติดบุหรี่ มันถ้าเธอมีสมาธิเธอก็เลิกบุหรี่ได้สิคนติดยาบ้า เธอมีสมาธิก็เธอก็ต้องเลิกยาบ้าได้สิ เธอติดเหล้าเธอมีสมาธิเธอก็เลิกเหล้าได้เธอติดเที่ยวเธอมีสมาธิเธอก็เลิกเที่ยวได้สินี่เลิกไม่ได้เพราะเธอชอบติดมันใช่ไหมเล่า แสดงว่าเธอไม่มีสมาธิเธอหลับตาไปเถอะ ก็จบอีกแล้ว ไปกันมาช้าหน่อยนะ อยากจะบรรลุธรรม ก็ต้องใจเย็นๆเบื่อมั่งนะก็ทนเอา นะก็บอกแล้วไง พระเจ้าบอกแล้วเล่ม22สัมมาสมาธิ ผู้ไม่อาจได้สัมมาสมาธิได้ถ้าไม่อดทนต่อรูปต่อรสต่อกลิ่นต่อเสียง อาตมาเสียงพูดเนี่ยมีธรรมะนะต่อภาษาเธอไม่ได้สัมมาสมาธิ ไว้ต่อคราวหน้าอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าคะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ